ตามรายงานล่าสุดกลุ่มผู้พัฒนาหลักของ Terra Luna Classic L1TF ได้เสนอโปรแกรมรางวัลบัคเพื่อปรับปรุงความปลอดภัยของบล็อกเชน Terra Classic เกิดอะไรขึ้นบนโลก crypto วันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่น crypto ทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวและกราบสวัสดีเพื่อนๆสายกาวที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของประเทศไทยเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานว่ากลุ่มนักพัฒนาหลักที่สนับสนุนโดยชุมชน Terra Luna Classic L1TF ได้เสนอโปรแกรมรางวัลบัคที่เชิญชวนนักวิจัยด้านความปลอดภัยแฮกเกอร์ที่มีจริยธรรมและนักพัฒนาระบุและรายงานช่องโหว่ในเครือข่ายของ Terra Luna Classic ด้วยเงินรางวัลจะได้รับจากกองทุน L1TF ที่ได้รับการสนับสนุนจากชุมชนเท่านั้นโดยทาง LUNC Burn Army ผู้จัดการโครงการรวม L1TF ได้ทวิตเพื่อประกาศข้อเสนอ 11602 โครงการ Luna Classic Bug Bounty Incentive เปิดให้โหวตแล้วในฐานะกลุ่มผู้พัฒนาที่มุ่งเน้นไปที่การลดอุปทานหมุนเวียนของ LUNC และ USTC ในไตรมาสที่ 3 โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ความชัดเจนเกี่ยวกับจุดบกพร่องในเครือข่ายของ Terra Luna Classic หลังจากที่มีสมาชิกบางคนอ้างว่ามีข้อผิดพลาดเพิ่มขึ้นหลังจากการอัปเกรดครั้งล่าสุดตามข้อเสนอโปรแกรมรางวัลบัคจะเพิ่มความปลอดภัยและความเสถียรของเครือข่ายส่งเสริมการทำงานร่วมกันและให้รางวัลแก่ผู้สนับสนุนสำหรับการระบุและรายงานช่องโหว่รางวัลจะจ่ายโดย L1TF และไม่จำเป็นต้องมีข้อเสนอการจ่ายของชุมชนแยกต่างหากสำหรับโปรแกรมรางวัลบัคในข้างต้น L1TF มีแผนจะจัดสรร LUNC 50 ล้านในไตรมาสที่ 3 โดยโปรแกรมรางวัลบัคเปิดให้สมาชิกชุมชนนักพัฒนาภายนอกและผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยทุกคนเข้าร่วมผู้เข้าร่วมต้องปฏิบัติตามอย่างเปิดเผยอย่างมีความรับผิดชอบและมาตรฐานทางกฎหมายและจริยธรรมเช่นหลีกเลี่ยงรายงานต่อสาธารณะเกี่ยวกับช่องโหว่และการละเว้นจากกิจกรรมที่เป็นอันตรายจนถึงณขณะนี้ชุมชน Terra Luna Classic และผู้ตรวจสอบความถูกต้องเห็นชอบกับข้อเสนอนี้โดยได้รับการโหวตว่าใช่ 100% จากสมาชิกและผู้ตรวจสอบชุมชนเห็นด้วยกับความต้องการความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นของเครือข่ายท่ามกลางการพัฒนาต่างๆโดยล่าสุดความสมดุลของพูชุมชน Terra Luna Classic ก็ยังคงลดลงอย่างมากเนื่องจากชุมชนได้ผ่านข้อเสนอการใช้จ่ายของพูชุมชน 3 ข้อและในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญ Terra Luna Classic ที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่บนกระดานเทรด Bitkub ของไทยเรานั้นล่าสุดมีการซื้อขายกันอยู่ที่ 0.0030 บาทแนวต้านที่สำคัญอยู่ที่ 0.0038 บาทส่วนแนวรับที่สำคัญนั้นเรายังคงมองว่าเป็น 0.0028 บาทในฝากฝั่งของสัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเราตอนนี้ยังคงอยู่ในโซนสีแดงในฝั่งของตัว Snapper เองยังคง confirm ว่าเหรียญนั้นยังคงอยู่ในเทรนขาลงในฝั่งของ MCDX ล่าสุดตอนนี้ยังปราศจากสัญญาณของนักเก็งกำไรและสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่เห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ